มหาตมะคานธีคือบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกด้วยพลังแห่งสันติวิธีและอหิงสาเส้นทางชีวิตของเขาเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมตั้งแต่วัยเยาว์ในอินเดียการเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติ ในแอฟริกาใต้จนถึงการนำขบวนการเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษโดยปราศจากความรุนแรงเรื่องราวของคานธีไม่เพียงเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวอินเดียแต่ยังเป็นแบบอย่างแห่งความกล้าหาญและสันติภาพ ให้กับคนทั่วโลกมาร่วมเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ของมหาบุรุษผู้นี้ไปด้วยกัน วัยเด็กและการศึกษา คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด มหาตมะคานธีเกิดเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ที่เมืองโพบันดาประเทศอินเดียในครอบครัวฮินดูที่เคร่งศาสนาคานธีเป็นเด็กขี้อายและซื่อสัตย์เมื่อโตขึ้นเขาได้รับโอกาสไปศึกษากฎหมายที่ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา การเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติในแอฟริกาใต้ คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ขณะเดินทางไปทำงานในแอฟริกาใต้คานธีประสบกับการเหยียดเชื้อชาติเป็นครั้งแรกเขาถูกไล่ลงจากรถไฟเพียงเพราะเป็นคนอินเดียนี่เป็นเหตุการณ์ที่ปลุกให้เขาลุกขึ้นต่อสู้เพื่อสิทธิของชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาใต้ การก่อตั้งขบวนการอหิงสา คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก คานธีเริ่มใช้แนวทางอหิงสา การไม่ใช้ความรุนแรง และอารยะขัดขืน เพื่อเรียกร้องสิทธิของชาวอินเดียในแอฟริกาใต้ เขานำการประท้วง และเดินขบวนอย่างสงบจนรัฐบาลต้องยอมให้สิทธิพื้นฐานแก่ชาวอินเดียในดินแดนนี้ การกลับสู่อินเดียและการเข้าร่วมขบวนการอิสรภาพ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คานธีกลับสู่อินเดียและเริ่มเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อเรียนรู้สภาพชีวิตของชาวอินเดียเขารวมกับพรรคคองเกรส และเริ่มเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ โดยใช้แนวทางอหิงสาเป็นอาวุธหลัก ขบวนการอารยะขัดขืนและเหตุการณ์อมฤตสา คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง อังกฤษประกาศใช้กฎหมายโรเลตที่ละเมิดสิทธิของชาวอินเดียทำให้คานธีปลุกระดมประชาชนให้ต่อต้านอย่างสงบแต่เหตุการณ์กลับเลวร้ายเมื่อทหารอังกฤษสังหารประชาชนที่เมืองอมฤตสาคานธีรู้สึกเสียใจ และเรียกร้องให้ชาวอินเดียเลิกพึ่งพาอังกฤษ การเดินเกลือ คศ หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบ คานธีนำขบวนประชาชนเดินเท้าเป็นระยะทางกว่า สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ไปยังทะเลเพื่อต่อต้านกฎหมายเกลือของอังกฤษ ซึ่งห้ามชาวอินเดียผลิตเกลือเองการเดินขบวนครั้งนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอย่างสันติ การเจรจากับอังกฤษและการถูกจับกุม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คานธีเข้าร่วมเจรจากับรัฐบาลอังกฤษ เพื่อเรียกร้องเอกราช แต่ถูกจับกุมหลายครั้ง เพราะความเคลื่อนไหวของเขาอย่างไรก็ตามขบวนการของเขายังคงดำเนินต่อไป ขบวนการออกจากอินเดีย คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คานธีประกาศ ขบวนการออกจากอินเดีย Quit India Movement กระตุ้นให้ชาวอินเดียลุกขึ้นต่อต้านอำนาจอังกฤษแม้เขาจะถูกจับแต่กระแสต่อต้านก็กระจายไปทั่วประเทศ เอกราชของอินเดียและความขัดแย้ง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด อินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ก็ตามมาด้วยความขัดแย้งระหว่างชาวฮินดูและมุสลิมคานธีพยายามสร้างสันติภาพแต่ไม่อาจหยุดยั้งการแบ่งแยกประเทศอินเดียและปากีสถานได้ การลอบสังหาร คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คานธีถูกลอบสังหาร โดยนาทูรามโคเซชาวฮินดูที่ไม่พอใจนโยบายสมานฉันท์ของเขาเสียงสุดท้ายของคานธีคือ เฮราม โอ้พระเจ้า แม้เขาจะจากไปแต่แนวคิดอหิงสาของเขายังคงมีอิทธิพลต่อโลกจนถึงปัจจุบัน ถ้าชอบเรื่องนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ